เนี่ยเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางเปลี่ยนยาง ยางปัดน้ำฝนยางปัดน้ำฝนครับผมเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยครับราคาถูกราคาประหยัด แล้วก็ขับขี่ต่อเลยนะครับ ถ้าฝนมาอะไรมาก็ยาวไปยาวไป กับเจ้าถิ่นท้ายลองครับวันนี้ชีวิต สามร้อยหกสิบองศา ไปกินแล้วแล้วก็ซื้อสินค้าส่งพัสดุเสร็จ ม้วนเดียวจบแล้วก็แวะแมคโครกลับมายูเทิร์นก็จะมาโลตัสเข้าไปชำระ บิลรายเดือนที่โลตัสนะครับวันนี้เราเปลี่ยนยางกันเลยดีกว่า
มีน้องชายมาด้วย
รถเก๋งคันเดียวนะครับเสบียงเต็นท์พร้อมสาย
ขายดี
ช่วงนี้
ขายดี
ขายดี
เอออยู่ในเมืองอะเนาะ
ขายดีขายดีครับเจ้าถิ่นท้ายลองค้าขายครับ
<laughs> เนี่ยฮะ
อยู่ย่านก่อนเข้าโลตัส
เนี่ยเป็นธรรมดา
มีวิธีการดู
อ่าเนี่ยเป็นแบบแบบธรรมดาเนี่ย
ธรรมดาร้อย นี่หกสิบบาท
ใช่เส้นละหกสิบบาทคู่หนึ่งร้อย
เห็นป่ะ เส้นละหกสิบบาท คู่หนึ่งร้อย
อันนี้เกรดเอ
เกรดเอเส้นละร้อยคู่ละสองร้อย
หัวมันจะแตกต่างกันครับ
ร้อยห้าสิบละสองร้อย
อันนี้สองร้อยครับ
เออ
อันนี้สองร้อยห้าสิบบาท
เออเห็นไหม
อ่า นะครับผม
เขาเรียกว่าพาราหรือยางอะไร
อันนี้ซิลิโคนครับผม
ซิลิโคน
มันใช้ได้กี่ปีอะ
โอ้ปี
อันนี้ อายุการใช้นานๆถามว่ากี่ปีนี้ก็คือ เราไปตากแดดใช่ไหม
ตากแดด
อืม
ถ้าเราใช้คนที่ใช้อย่างที่ใช้ของต่างๆเนี่ยถ้าคนใช้เป็นมันก็อยู่นาน
อืม อืม
แต่ถ้าเราทิ้งขว้างมันก็ใช้แบบ
อืมเนี่ยแบบเนี้ย
แต่ว่า
ออกเหรอ
แบบใจทิ้งขว้างหน้าตาใจทิ้งขว้างอย่างเงี้ยนะ
แต่
ต้องยกออกเหรอ
ถ้าตากแดดแล้วไม่ยกเนี่ยครับมันก็ไม่นาน
เออ เออ รัดแล้วรัดอีก
ราคาถูกเอามาหลายราคาไงหลายโรงงาน ลงใน YouTube เลยครับ
ลงเนี่ยลงเนี่ย ลงเลยเจ้าถิ่นท้ายลองเออ ราคาเริ่มต้นที่หลัก สิบ หลักสิบหลักร้อยเส้นแล้วก็ ไม่เกินหมื่น อ่าก็หลักร้อยครับร้อยแล้วก็สองร้อยอย่างดีนะครับเป็น อะไรซิลิโคนเหรอ
ซิลิโคน
ซิลิโคนครับมีของที่เขา present ให้ดูครับ เรียกช่างละกันช่างอะไรชื่ออะไรครับ พี่
กิจครับช่างกิจ
ช่างกริดช่างกริด ช่างกิจ ไทยอาซาฮี <laughs> เพราะว่าช่างกิจอาซานี่ฮะอยู่ประมาณบริษัทพิษณุเกษมก่อนทางเข้าโรตัสเพราะว่าเราจะไปทำธุระที่โรตัสเมื่อกี้แม่ค้าทุเรียนตกใจเบรกเอียดนึกว่าจะซื้อทุเรียนเรียบร้อยลองไหม
ลองเลยครับ
ลองดิเบิงลองเบิง อู้หูยเดี๋ยว
อ้าวไม่ฉีดน้ำจะดังหน่อยนะ
ฉีดน้ำให้หน่อย
ใหม่ๆซิลิโคนมันจะดังนะครับ
เออใหม่ๆซิลิโคนมันจะดัง
อ่าแต่ถ้าฉีดน้ำจะไม่ดังแต่ถ้าไม่มีน้ำมันจะดังหน่อย
เออ เออ
อ่าโอเคนะครับแต่การปัดนี่มันจะเรียบ
จับก็เรียบ
เรียบกว่า พื้นจะเรียบ
แล้วแล้วกว่านานไหมกว่าที่เสียงมันเอียดมันจะหาย
ก็ไม่นานครับมันจะอยู่ตัว
สัก อยู่ตัว
มันจะ อ่า แข็ง
เอ่อประมาณ
แข็งลงก็จะดังครับผม
ประมาณก็คือเจอร้อนเจอเย็นหน่อยมันจะหดละ
ได้
กระชับเข้าไปละ
ครับผมแต่ถ้าพี่มีน้ำมันถ้ามีน้ำตลอดมันก็ไม่ดังครับผม
โอเค เท่าไหร่นะเป็น
สองร้อยห้าสิบครับ
นี่อย่างดี อันนี้คือเกรดที่อย่างดีเลย
ครับผมมีแค่นั้นนะครับ
อืมครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ช่องเจ้าถิ่นท้าให้ลองครับกับ
<laughs>
ที่ปัดแค่แค่ที่ปัดน้ำฝนอย่างเดียวนะ ไม่มีอย่างอื่นเลยใช่ไหมนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีอย่างอื่นขอบคุณครับ
แต่ก่อนเอามาหลายอย่างหลายอย่างอยู่
ครับ
มีพรม มีพรมปูปูพื้นนะครับ
อ่า
สำเร็จแล้วก็มีริบบิ้น
อ่า อ่า
มีหลายอย่างตอนนี้มันสต็อกของไว้แล้ว
อ่า
มันไม่ได้ขายไม่ได้
อ่าอย่างนี้เร็วกว่า
ได้ครับผมอย่างนี้เปรียบเลย
ครับ ใช่
พรมมาผมประมาณยี่สิบชุด
อ่า
เหลืออยู่กองอยู่บ้าน
อ่า เอางี้ดีกว่า
<laughs> ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับผม อย่าลืมติดตามนะครับ เจ้าถิ่นท้าให้ลอง
<laughs>
สวัสดีครับผม
ครับ
กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับพี่กฤษ สวัสดีครับ หน้าโลตัสนะฮะ บริษัทพิษณุเกษมจำกัดไทยอาซีเก่า ตรงป้ายคัทเอาท์นี่ แล้วก็มุ่งตรงไปที่โลตัสไปกันเลย ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย